ดีค่ะ วันนี้อบอุ่นจะมาเล่นบัวลอยนะคะ
ไหนคะหยิบมาดูสิคะเป็นยังไงคะ
ปั้นโชว์หน่อยค่ะ
มีมากเลยแต่ไม่มีเชื้อโรคนะคะ
ค่ะ
ปั้นยังไงคะ
ปั้นยังไงคะ
ตรงนี้ค่ะ
ไหนโชว์หน่อยสิคะว่ามีสีอะไรมั่งคะบัวลอยหยิบให้ดูหน่อยค่ะ
ชื่ออะไรคะภาษาอังกฤษ
หยิบให้ดูหน่อยค่ะ หยิบมาขึ้นมาด้วยค่ะ
มีสีกี่สีคะมีกี่สีเนี่ย
สีม่วงค่ะ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะสีม่วง
Purple
แล้วมีสีอะไรอีกคะ
หยิบมาโชว์ค่ะ
and yellow and green light green
ไหนปั้นค่ะ
ปั้นโชว์ค่ะ
มันไม่ใช่ยังไรเลยนะคะ มันหนาไม่มีทะเลมันไม่ใช่สีม่วงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหมือนโซเฟียค่ะ
ปั้นแล้วเป็นยังไงคะหยิบถาดมาโชว์หน่อยค่ะ ที่ปั้นเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องทำไงคะ
จะทำยังไงคะ ต้องเขย่ายังไงคะ
อือหือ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 โอเคค่ะ
ปิดคลิปค่ะ
ปิดคลิปหน่อยได้ไหมคะ
ขอตัวลาไปเล่นบัวลอยก่อนนะคะ บ๊ายบาย